สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับส้มในช่วง Food Story ในวันนี้ส้มมีเรื่องราวของอาหารที่เป็นอาหารประจำชาติของอังกฤษมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน ซึ่งอาหารชนิดนี้หารับประทานได้ทั่วไปในประเทศอังกฤษ และได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน ใช่ค่ะ อาหารที่ส้มพูดถึงนั่นก็คือ Fish and Chips นั่นเอง ก่อนจะมาเป็น Fish and Chips ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน จริงๆแล้วปลาทอดและมันฝรั่งทอดนั้นเป็นอาหารที่แยกกันและมีที่มาแตกต่างกันก่อนมารวมเป็นเมนูเดียวกันในภายหลัง Fish and Chips เกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า และทั้งสองเมนูไม่ได้ถูกคิดค้นโดยคนอังกฤษค่ะ เพราะทั้งสองเมนูถูกคิดค้นโดยเหล่าผู้อพยพที่มาอาศัยในประเทศอังกฤษค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาพูดถึง fish หรือปลาทอด เชื่อกันว่าลักษณะการปรุงปลาด้วยการนำไปชุบแป้งแล้วทอดนั้น เป็นวิธีการปรุงอาหารของชาวยิวที่อพยพจากสเปนและโปรตุเกสมาตั้งรกรากบนเกาะอังกฤษช่วงศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด แต่เดิมเรียกกันว่า Pescado Frito โดยชาวยิวจะทอดปลาในช่วงวันศุกร์เพื่อจะเตรียมรับวันสปาโต เพราะการชุบแป้งทอดช่วยยืดอายุปลาให้สามารถเก็บไว้กินได้ในวันต่อๆไปได้ การนำปลามาทอดลักษณะนี้เริ่มฝังรากลงในวัฒนธรรมอาหารของชาวอังกฤษ เริ่มมีการนำปลามาทอดขายเป็นร้านแผงลอยให้ชาวอังกฤษได้ซื้อกิน โดยเฉพาะเมื่ออังกฤษเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ปลาทอดยิ่งได้รับความนิยมในหมู่ชนชั้นแรงงาน เพราะกินง่าย ราคาถูก และในตอนนั้นมันจะถูกเสิร์ฟคู่กับมันอบและขนมปังค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาเราจะพูดถึงมันฝรั่งทอดกันบ้าง ซึ่งชาวยุโรปรู้จักมันฝรั่งมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แม้ในช่วงแรกยังไม่มีใครกินมันเลย และยิ่งซับซ้อนไปอีก เพราะมันฝรั่งทอดในปัจจุบันยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าชาวฝรั่งเศสหรือชาวเบลเยียมที่ริเริ่มการเอามันฝรั่งไปทอดกันแน่ แต่มันฝรั่งทอดได้แพร่มาจนถึงประเทศอังกฤษผ่านผู้อพยพอย่างที่ส้มได้กล่าวมาแล้วในตอนต้น เมื่อทั้งปลาทอดและมันฝรั่งทอดได้เดินทางมาถึงประเทศอังกฤษก็มีการนำอาหารทั้งสองอย่างมารวมกันเกิดเป็น Fish and Chips ขึ้น ปัญหาคือชาวอังกฤษตอนเหนือกับตอนใต้มีการถกเถียงกันว่าใครคิดค้น Fish and Chips กันก่อน บางก็ว่าเป็นชาวยิวอพยพชื่อโจเซฟมาริน ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบ ที่เริ่มขายเป็นร้านแรก บนถนนเคิร์ฟแลนด์ เมืองลอนดอน บางก็ว่าเป็นนักธุรกิจชื่อจอห์นลิสที่เปิดร้านขาย Fish and Chips ก่อน ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหมือนกัน ที่ตลาดมอสเลย์ในเขตแลงคาเซีย จึงกลายเป็นที่ถกเถียงของชาวอังกฤษกันไม่จบสิ้น Fish and Chips ได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับชนชั้นแรงงาน ไปจนถึงชาวบ้านทั่วไป เพราะสามารถกินได้ง่าย เดินไปกินไปได้ จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ชายชื่อซามูเอลไอแซคทำการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการกิน Fish and Chips ใหม่ เขาเปิดร้านอาหาร Fish and Chips ร้านแรกในลอนดอน ที่ให้ลูกค้านั่งกินที่ร้าน และยังเสิร์ฟขนมปังกับเนย รวมถึงน้ำชาที่ราคาไม่แพง แม้ชนชั้นแรงงานก็มานั่งกินในร้านได้ ทำให้ร้านได้รับความนิยมและขยายสาขาอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเป็นต้นมา ร้านขาย Fish and Chips น้อยใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในประเทศอังกฤษไม่ขาด แต่ละร้านมีการพัฒนาสูตรไปจนถึงเครื่องเคียงของตัวเอง จนเรียกได้ว่ามันกลายเป็นหนึ่งในอาหารประจำของชาวอังกฤษเลยทีเดียวเอกลักษณ์อีกหลายอย่างของ Fish and Chips แบบอังกฤษ คือการที่จะต้องมีกระดาษหนังสือพิมพ์รองอาหาร แต่เมื่อมีการค้นพบถึงผลกระทบจากสารเคมี และความสะอาดของหนังสือพิมพ์ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ร้านต่างๆ จึงเริ่มปรับไปใช้กระดาษธรรมดา หรือบางร้านในปัจจุบันที่ต้องการความคลาสสิก เลือกใช้กระดาษซับมันที่พิมพ์ลวดลายหนังสือพิมพ์ นำปลาที่นิยมมาทำ Fish and Chips จะเป็นปลาคอส แฮดด็อก หรือโพล็อกจึงจะมีรสสัมผัสรสชาติต่างกันไป นอกจากปลาแล้ว เครื่องเคียงกับซอสที่กินกับ Fish and Chips โดยปกติแล้ว คนอังกฤษจะกิน Fish and Chips กับเกลือ น้ำส้มสายชู และถั่วลันเตาบด ที่เรียกกันว่า mushy peas แต่ก็มีหลายพื้นที่ที่นำน้ำเกรวี่ หรือซอสแกงกะหรี่มาให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ ถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวของ Fish and Chips ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มและทีมงานในการทำตอนต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ส้มขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ